วัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ Boat Test Thailand นะครับ
ครับวันนี้เรามาอยู่ในเรือเป็น yamaha uf 23 นะครับตัวนี้
โอเคถ่ายรูปแบนๆหน่อย
UF 23 เป็นดีเซลนะครับตัวนี้ปีประมาณ
แบนๆข้างเรา
2,000 นะครับ วิ่ง top speed อยู่ประมาณ 55 กิโลนะครับลำนี้ เรือสวยมากเลยนะครับ
โอเคเอาขึ้นเรือมาหนุ่ม
ขึ้นเรือมาเลย
แจ็คผลักหัวเรือออก
แจ็คดันเหนือเรือ
แจ็คเดินออกเอาผลักหัวมาที่เดินหัวทางไว้เดินเอาหัวมาทางนี้เดินหัวทางนี้เดินมาเดินมาเดินมา
เดินมาเลยเดินไล่มาเดินไล่มาเดินไล่มา
เดินมาเดินมาเดินมาลากมาลากมาลากมา
โอเคเอาได้แล้ว
ลากมาลากมา พอแล้วปล่อยเลย
ครับเรือสวยมากนะครับลำนี้พื้นที่ใช้สอย
เรือนี้สวยมาก บิวเรียบร้อยแล้วครับ
โอเคเลยนะครับพวกนี้มี EVA มีอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว
บิวอย่างดีเลยพร้อมใช้แล้วล่ะครับ โอเคเดี๋ยวเรามา
ลำนี้ม
test
ี
มันเป็นเรือ walk กับเรานะตัวนี้
ใช่ครับเป็นประมาณเราตัวนี้มีทั้งห้องขังเหยื่อนะครับห้องปลาเป็นนะครับพวกนี้ โอเคครับแล้วก็เครื่องยนต์เป็นดีเซลนะครับ
โอเค ระวังระวังระวัง
AD 31นะครับตัวนี้ดีเซลแรงประหยัดนะครับ อัดได้ถึง 4,000 รอบเลยนะครับ31ตัวนี้ ข้างหน้าก็จะมีที่นั่งหัวเรืออะไรอย่างดีนะครับนี่เดินไม่ติดนะครับเดินข้างๆนี่สบายเลยนะครับ เดินว่างว่างเลยนะครับ นี่ครับข้างๆข้างหน้าก็มีที่นั่งที่อะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แล้วก็หลังคาผ้าใบเรียบร้อยนะครับพร้อมใช้เลยนะครับลำนี้ แจ๋วมากนะครับ55 กิโลนะครับไม่น่าเชื่อ UF 23 นะครับ
ไปดูห้องน้ำหน่อย
<laughs> ไปเดี๋ยวผมพาดูห้องน้ำนะครับ
ไปดูห้องน้ำ
ข้างในก็จะมีห้องนอนนะครับตัวนี้ก็นอนได้นะครับแล้วก็ มีห้องน้ำด้วยนะครับลำนี้คือครบเลยนะครับ นี่ครับห้องน้ำพร้อมนะครับ ใช้ได้นะครับไม่อึดอัดเลยนะครับ
เดี๋ยวเรามาลองกัน
เดี๋ยวมาข้างนอกนะครับ
เดี๋ยวเรามาลองกันมา เอานะ
เอาเลยครับ ขึ้นน้ำเร็วนะครับลำนี้ 2,800 รอบก็ขึ้นแล้วนะครับ
2,800ขึ้นแล้ว
นี่นะครับ กี่รอบแล้วเอ่ยเนี่ยครับ 2,800 ขึ้นแล้วนะครับ ปี๊ดแล้วนะครับ
เร็วมากครับ
เร็วมากนะครับ เห็นไหมครับเร็วมากนะครับ ไปได้ถึง 4,000 นะครับ วิ่งดีมากนะครับ
โอเค
โอเคนะครับ
แล้วพักนี้ทำไมเรามาเล่นเรือดีเซลกันมากขึ้นอ่ะ
ก็หนึ่งนะครับเรือดีเซลเนี่ย นิ้ววางเรือดีเซลนะครับหนึ่งคือมันประหยัดน้ำมันนะครับเอาแน่นอนอยู่แล้วฮะ
โอเค
แล้วก็สองคือมันไม่จุกจิกเลยนะครับเรือดีเซลเนี่ย
ดีเซลไม่เหมือนเบนซินนะฮะดีเซลติดแล้วติดเลยครับไปแล้วไปเลยครับไม่ค่อยมีเรื่อง
ใช่ แล้วติดเลยนะครับ ฝนตกฟ้าร้องแม่งก็ติดนะครับ
ใช้ได้แล้วก็อยู่ทนอยู่ยงคงกระพันครับ
ใช่ครับ ปล่อยให้อย่าปล่อยให้น้ำมันขาดเครื่องอย่างเดียวก็โอเคครับ
อันนี้ทำไม เรือรุ่นใหม่ไม่วางเครื่องดีเซลเพราะเครื่องดีเซล แพงมากนะครับ
ใช่ครับ
ทีนี้เรือกลางเก่ากลางใหม่มาอย่างที่อายอดขับที่เราขายเครื่องนะฮะเราขายเครื่องรุ่นใหม่ ถามว่าทำไมเครื่องรุ่นเก่ามาใส่ไม่ได้เครื่องเก่าคือของดีเซลมันรอบมันไม่ได้นะครับรอบมันแค่
รอบมันไม่ถึงครับอย่างรอบ
2,000 รอบ 2,500 รอบมันไปไม่ได้ฮะมันต้องอยู่
ใช่ 2,000 2,500 เนี่ยครับเรือไม่สามารถแทนน้ำได้ครับ
คือรอบที่มันขึ้นน้ำมันอยู่ประมาณ 2,800 รอบอะครับมันไม่เหมือนเรือใหญ่เรือใหญ่เกียร์ทดมัน1 ต่อ
อ่า หนึ่ง
1แต่คนเราพวกนี้ 1.9 ต่อ 1 1.8 ต่อ 1 1.5 ต่อ 1นะฮะมันมีปัญหา
ใช่
ครับผม
มันก็เลยนอกจากไม่เร็วแล้วก็ไม่ขึ้นน้ำเลยนะครับ
การทำเรือนี่ยุ่งยากมากนะครับกว่าจะเสร็จแต่ละลำกว่าจะวิ่งได้เนี่ยโอ้โหมันโคตรยุ่งยากนะฮะ
มากครับ
ผมเห็นเพื่อนพี่น้องชาวเรือไม่ส่วนมากจะไม่จบอะครับจบน้อยมากครับที่มันจบวิ่งได้ดีนี่น้อยมากส่วนมากจะไม่จบอะเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ใจในรายละเอียดอะคิดว่าเวลาซื้อเรือที่มันวิ่งได้ดีๆเนี่ยแพงนิดแพงหน่อยจ่ายไปเถอะครับไม่ต้องจุกจิกแล้วถ้าเกิด
ใช่ครับอย่างตัวนี้ครับถามว่าวันนี้อาจได้ถึง 4,000 รอบก็จริงนะครับแต่ถ้าลองไป6 คนหรือว่า10 คนเนี่ย
มันก็ไปไม่ได้
ไม่มีทางถึง 4,000 รอบหรอกครับ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
พอคุณอาจได้ไม่ถึง 4,000 รอบปั๊บมันอาจจะได้แค่ 3,000 รอบแล้วมันแบบไม่ขึ้นแล้วแต่ว่าคุณก็ลากไป 3,000 รอบแช่เนี่ยฮะยังไงก็พัง
วันนี้ให้ความรู้เรื่องเรือนิดนึงนะเพราะว่าดีเซลกำลังมาแต่มีเพื่อนสมาชิกเพื่อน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 ถามมาว่าทำไมไม่รับวางทำไมวางไม่ได้ทำไมค่าใช้จ่ายมันสูงมันมีเหตุผลของมันเยอะครับ
อ่าใช่
เรือไม่ใช่อยู่ดีๆเอาเครื่องไปลงแล้ววิ่งได้เหมือนรถยนต์นะครับมันยาก
ใช่ เนี่ยอย่างเงี้ยครับห้องเครื่องแค่นี้เนี่ย จะยัด6 สูบลงไปมันก็ไม่ได้นะครับเนี่ยครับเหลืออยู่แค่เนี้ย
ไม่ได้
อย่างนี้ละ
ไม่มีโอกาสเลยครับ ฝากไว้นะครับเห็นใจหน่อยพวกช่างซ่อมอะไรพวกนี้ก็คิดถึงเขาหน่อยว่าเขาพยายามทำเรือให้จบทุกลำนะฮะแต่ว่าทำแล้วมันต้องวิ่งได้วิ่งได้ดีด้วยอะครับใจเย็นกันหน่อยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็การเค้นเรือครับบางทีพอเซ็ตไปเรียบร้อยแล้วฮะเราต้องดูด้วยเราต้อง
อยู่ที่คนขับด้วยครับถ้าตามบี้ตะบันก็พังนะฮะ
เข้าใจ เรือด้วยครับเพราะว่าถ้าอย่างเงี้ยอัดน้ำหนักไปเยอะมากอะครับไม่มีทางเลยครับ ถ้าเค้นเครื่องก็เครื่องพังนะครับ
โอเคคุณเดฟ
ถึงดีเซลก็ไปได้
เดี๋ยวเราไว้คลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้ก็ให้ความรู้หน่อยนึงนะฮะเพราะว่านานๆจะทำคลิปทีนะครับวันนี้
โอเค ได้ครับ
เราพอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับคลิปหน้าเจอกันนะครับ
โอเคครับสวัสดีครับ